ใครที่กังวลว่าเราจะเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่าให้สังเกต 4 ตำแหน่งนี้ไว้เลยนะครับเพื่อที่เราจะได้สังเกตอาการและสามารถดูแลมันได้ถูกจุดตำแหน่งที่ 1 เลยก็คือหนังศีรษะลักษณะที่พบเลยนะครับก็จะเป็นขุยหนาสีขาวหรือว่าสีเงินเลยมีอาการคันมากๆนะครับโดยเฉพาะเวลาที่มีเหงื่อในบางคนเนี่ยอาจลามมาจนถึงหน้าผากหรือว่าลามไปจนถึงหลังหรือท้ายทอยเลยก็มีนะครับและบางครั้งเนี่ยก็จะทำให้ผมร่วงด้วยนะเป็นอาการชั่วคราวนะครับตรงนี้เบื้องต้นการดูแลตามแนวทางสมดุลสะเก็ดเงินของเราเนี่ยจะให้ปรับมาใช้เป็นแชมพูสูตรอ่อนโยนนะครับหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีที่รุนแรงกับหนังศีรษะของเราอย่างเช่นนะครับการกัดสีผมหลีกเลี่ยงการใช้ไดร์ร้อนนะครับเวลาเป่าผมนะครับเพื่อที่จะไม่ให้หนังศีรษะแห้งนะครับพอมันแห้งเนี่ยมันจะเป็นขุยมากกว่าเดิมที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือหมักน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก่อนที่เราจะไปสระด้วยแชมพูสูตรอ่อนโยนนะครับอันนี้ต้องทำบ่อยๆทำเป็นประจำเลยสุดท้ายเนี่ยเมื่อเกิดอาการคันเนี่ยให้เราหยดไทไบโอ hair tonic ลงไปบริเวณที่มีอาการคันได้เลยตำแหน่งที่2นะครับก็คือตำแหน่งข้อศอกและหัวเข่าลักษณะที่พบเนี่ยจะมีผื่นแดงหนาที่ข้อศอกหรือที่เข่านะครับจะมีขุยหนาขึ้นมาเป็นสีเงินเลยก็มีผิวตรงนั้นเนี่ยจะแห้งแล้วก็แตกเป็นร่องนะครับส่วนมากเนี่ยจะเกิดขึ้น2ข้างเลยนะครับเท่าๆกันการดูแลนะครับก็สามารถใช้ตัวโลชั่นสมุนไพรไทไบโอเนี่ยทาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นลดรอยแตกบริเวณข้อศอกหรือตรงเข่าได้หรือในบางคนเนี่ยจะใช้ครีมสมุนไพรไทไบโอนะครับหรือ CBD ทาลดอาการคันลดสะเก็ดเงินไปเลยก็ได้ระวังอย่าให้มันกระแทกหรือว่ามันเสียดสีนะครับบริเวณเข่าและข้อศอกเนี่ยจะกระแทกหรือเสียดสีได้ง่ายตำแหน่งที่ 3 คือหลังหู ลักษณะที่พบเนี่ยจะมีอาการผื่นแดงคันหรืออับชื้นหรือเปียกนะครับถ้าเกิดใครอับชื้นมากๆเนี่ยอาจจะมีกลิ่นด้วยนะครับแล้วก็จะลุกลามไปได้ง่ายมากการดูแลเนี่ยควรเช็ดให้แห้งทุกครั้งนะครับอย่าให้ชื้นเด็ดขาดและระวังอย่าให้โดนน้ำมากนะครับหรือใครจะทาตัวครีมสมุนไพรไทไบโอหรือ OCO กันเอาไว้เลยก็จะยิ่งดีครับตำแหน่งที่4นะครับก็คือตัวเล็บมือหรือว่าเล็บเท้าของเราลักษณะที่พบนะครับเล็บเนี่ยจะมีอาการหนาขึ้นมาแล้วก็จะมีรอยหลุมเล็กๆบนเล็บด้วยในบางคนเนี่ยอาจมีการติดเชื้อราร่วมด้วยนะครับการดูแลเลยเนี่ยก็ต้องรักษาความสะอาดครับไม่ให้เกิดความอับชื้นหรือในบางคนถ้าเกิดเลี่ยงไม่ได้เนี่ยต้องเจอน้ำอยู่ตลอดให้ใส่ถุงมือยางนะครับอย่างคนล้างแก้วล้างชามหรือว่าล้างอะไรอยู่เป็นประจำเนี่ยก็ใส่ถุงมือยางกันเอาไว้นะครับและที่ขาดไม่ได้เลยคือเราต้องหยดโทนิกไทไบโอแล้วก็ต้องนวดอยู่ตลอดและอีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือการใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นหยดเข้าไปที่เล็บแล้วก็นวดเพื่อกระตุ้นให้เล็บเนี่ยขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็วและเป็นการลดปัญหาเชื้อราไปในตัวด้วยนะครับใครที่กังวลว่าเราจะเป็นสะเก็ดเงินหรือเปล่าให้สังเกต4ตำแหน่งนี้ไว้เลยนะครับเราต้องดูแลความสะอาดและใส่ใจ4ตำแหน่งนี้เป็นพิเศษเลยครับอย่าเพิ่งคิดว่าโลกนี้ไม่มีวิธีแก้อย่าเพิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวหรือแปลกแยกจากสังคมกลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินจะเป็นกลุ่มที่ทำให้คุณหายจากสะเก็ดเงินได้แบบยั่งยืนครับยังไงลองเข้ามาที่กลุ่มสมดุลสะเก็ดเงินของเราก่อนนะครับ